นี้เนี่ย ถ้าพรรคประชาชนก็ไม่โหวตให้ก็ไม่ได้เป็นนะ ใจเย็นๆนี่ นี่ผมพูดตรงๆนะ เออ เราต้องเข้าใจโลกก่อนคือ พรรคกล้าทำก็ยังไม่มานะ คือพรรคกล้าทำเนี่ยเขาชั้นเชิงสูงอยู่แล้ว นะครับชั้นเชิงสูง เขายังเขายังไม่ได้อะไรเลยเพราะเขาบอกว่าเขาจะฟังทั้งสองทาง พรรคกล้าทำเนี่ย ผมถึงบอกไงนี่มันพรรคกล้าทำกับพรรคประชาชนเขารอตัดสินใจอยู่นะ แต่อันเนี้ยประกาศจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย เออมันมันยังไม่ถึงตอนนั้นไง <laughs> เออระวังให้ดีนะอะไรคุณผู้ชมอยู่ดูข่าวดีๆนะดีไม่ดีนะคนที่แถลงกับเสี่ยหนูเนี่ยอาจจะไปนั่งแถลงข่าวกับเพื่อไทยก็ได้นะคือแถลงอยู่ทั้งสองฝั่งอ่ะ คือถ้าเป็นกลยุทธ์ของผมเนี่ยนะ ก็ไปแถลงทั้งสองฝั่งฝั่งไหนชนะกูก็อยู่ฝั่งนั้นแหละ <laughs> เข้าใจป่ะคุณผู้ชมคือการเมืองไทยสมัยนี้เนี่ยนะอย่าไปเชื่ออะไรที่มันเห็นแต่ตานะครับ นะ นะ เดี๋ยวอาจจะไปแถลงข่าวทั้งสองฝั่งนะ อ่าโอเคนะครับอ่าอาจจะไปแถลงข่าวทั้งสองฝั่ง เช้าวันนี้เนี่ย คุณประเสริฐ จากเพื่อไทย บอกว่า ให้พรรคประชาชนลืมอดีตได้แล้ว เรา ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกัน นะเรา ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกัน ตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันพาไป <laughs> ตอนนั้นที่ไปจับมือกันแล้วไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยบอกว่าสถานการณ์มันพาไป นะตอนนี้เราลืมอดีตได้ไหมล่ะ เราลืมอดีตได้ไหม อืมนะครับโอเคนะไปทีละสเต็ปนะครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันจะมีการปล่อยข่าวนะ ว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะได้โควต้ารัฐมนตรีจากเสี่ยหนูเนี่ยถ้าร่วมกับเสี่ยหนูนี่แปดเก้าอี้เลยนะ แปดเก้าอี้เลย จนคุณกรุณพลเนี่ยต้องออกมาชี้แจงตอนดึกๆเลยอ่ะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ พรรคประชาชนเนี่ยยึดมั่นในหลักการ เช่นเดียวกับสสไอซ์ก็ออกมายืนยันนะฮะว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะช่วยผ่าทางตันประเทศไม่แสวงหาอำนาจและก็ผลประโยชน์ คนที่ปล่อยข่าวเนี่ยคนที่ปล่อยข่าวว่าพรรคประชาชนไปได้ผลประโยชน์จากเสี่ยหนูแปดเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ย ก็เลยทำให้เนี่ยเริ่มมีกระแสข่าวในพรรคประชาชนจากคุณชวลิตเลาหะอุดมพันธ์เนี่ย เดือดเลย เพราะมันมีการปล่อยข่าว ประชาชนว่าเห็นแก่ผลประโยชน์จะเอาแปดเก้าอี้รัฐมนตรีเดี๋ยวจะส่งคนนอกนะคนที่อยู่เบื้องหลังพรรคเนี่ยเข้าไป โดยคุณชวลิตพูดถึงขนาดที่ว่าอย่างนี้เลยนะคือตอนนี้บรรยากาศระหว่างพรรคส้มกับแดงเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะดีนะคุณชวลิตบอกว่าฝีมือเพื่อไทยใช่ไหม ที่ให้สื่อในเครือไปเต้าข่าวว่าพรรคประชาชนจับมือกับภูมิใจไทยแล้วจะส่งนอมินีเป็นรัฐมนตรีแปดคนขึ้นมาเพื่อไทยถนัดแต่ใช้วิธีทุเรศแบบนี้ใครจะไปเชื่อใจได้ติดเชื้อสแกมเมอร์จากฮุนเซนมาเหรอโอ้โห คือข่าวว่าพรรคประชาชนจะได้โควต้ารัฐมนตรีแปดคนเนี่ยเป็นนอมินีเนี่ย คนในพรรคประชาชนเนี่ย เขาระแวงเพื่อไทยนะส้มระแวงแดงหลอนตอนนี้ <laughs> ส้มระแวงแดงหลอนบอกว่าเฮ้ย เพื่อไทยคุณโยนข่าวให้พรรคประชาชนเสียหายหรือเปล่าก็คือโยนข่าวแล้วให้สื่อในสื่อในนี่สื่อในเครือเต้าข่าวนะ ทีนี้พอเราไปดูข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชม เออ เออ ข่าวมันไปไกลถึงขนาดที่ว่าตอนนี้ฝั่งภูมิใจไทยรวบรวมเสียงได้สองร้อยแปดสิบเอ็ดละ สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะ ที่เป็นตัวแปรสำคัญก็คือมีทั้ง พรรคประชาชนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะ กล้าทำยี่สิบหกรวมไทยสร้างชาติดึงมาสิบแปดนะ พรรคประชาธิปไตยใหม่สี่ รวมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยแปดสิบเอ็ด คือผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้ส้มระแวงแดงหลอนเพราะว่า สูตรเนี้ยที่สื่อเอามานำเสนอเนี่ยนะครับนะ สื่อเนี้ยที่สื่อเอามานำเสนอเนี่ยสูตรเนี้ยเนี่ยนะคือไปคิดแทนพรรคก้าวไกลเอ้ยพรรคประชาชนแล้วไปคิดแทนพรรคประชาชนแล้วว่าเขาจะไปโหวตให้เสี่ยหนู ซึ่งเขายังไม่ได้ตอบเลย นะว่าเขาจะโหวตให้กับใครนะครับ โดยพูดกันถึงขนาดที่ว่านี่เป็นข่าวลือนะ บอกว่าร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเหรอ ดีลกันจบเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ นะ และจะนั่งเก้าอี้ด้วยตนเองเลยนะอ้าวไม่กลัวเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเหรอครับเนี่ย หรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐก็จะได้นั่งรัฐมนตรีกลาโหม คุณสุชาติชมกลิ่นจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานสมใจแล้วนะ อ้าว แล้วก็ชัยชนกชิดชอบก็จะเป็นเลขาเอ้ยก็จะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมโอ้โห ปล่อยข่าวแบ่งเก้าอี้แล้วนะรู้กันถึงขนาดนั้นเลยนะ อ้าวถ้าคุณสุชาติชมกลิ่นจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ย น้องไอซ์จากพรรคประชาชนที่ตรวจสอบที่มีประเด็นคดีฟ้องร้องกับคุณสุชาติจะยอมเหรอ ใช่ไหม จะยอมเหรอคุณไอซ์รักชนกอ่ะแกฟาดฟันกับคุณสุชาติชมกลิ่นมา ตอนไหนตอนไหนอ่ะแล้วอยู่ๆคุณสุชาติจะได้มาเป็นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ย ไอซ์จะยอมเหรอ ต่อให้ไอซ์จะเป็นสสหนึ่งคนในพรรคประชาชนแต่เธอก็โดดเด่นนะรอบนี้เนี่ยเธอก็เหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้การตรวจสอบคุณสุชาติเลยนะ เห็นไหมครับมันมี ติดติดขัดขัดหมดอ่ะ ส่วนอนุทินก็จะเป็นนายกนะ เอาแล้วเรื่องเขากระโดงอ่ะ เรื่องคดีหัวสวอ่ะพรรคประชาชนจะว่ายังไง ถ้าไปสนับสนุนฝั่งของภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเห็นไหมโอเคนะครับ นี่คือข่าวสารที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะผมอธิบายแบบนี้คือข่าวมันจะหนักไปทาง ภูมิใจไทยเพราะเขาจะช่วงชิงไงเขาเป็นฝ่ายช่วงชิงฝั่งของเพื่อไทยเขาก็นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ คือเขานิ่งเพราะว่าเขามีสองไพ่ในมือนะฟังผมดีๆนะ ไพ่แรกก่อนเอางี้ก่อนก่อนจะไปพูดถึงเพื่อไทยตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับไพ่แรกก่อน สรุปรักษาการนายกภูมิธรรมเนี่ยยุบสภาได้ไหม ยุบสภาได้ไหมวันนี้เลขากฤษฎีกาก็บอกว่าอาจจะไม่ได้ แต่กฤษฎีกาก็เหมือนเป็นทนายรัฐบาลนะไม่ใช่หน่วยงานที่จะมาชี้ขาดเข้าใจป่ะ นะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่ากฤษฎีกามันก็เป็นเหมือนกับข้าราชการประจำฝ่ายกฎหมาย นะมันเป็นเรื่องของการตีความ นะ ถ้านายกยุบก็อาจจะมีถ้านายกรักษาการยุบก็อาจจะมีคนร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ว่าใช้อำนาจถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่ามันก็หัวปวดกัน แต่ถึงตอนนี้เขาก็ยังบอกว่าเขามีอำนาจ โอเคนะเพื่อไทยถ้าคือถ้ามันวุ่นวายก็อาจจะล้มโต๊ะ ล้มกระดานแต่มันคงเป็น option สุดท้ายอ่ะเพราะตอนนี้ถ้าเลือกตั้งเขาก็กระแสเขาก็ไม่ได้อ่ะ นะเพื่อไทยมันเป็น option สุดท้ายอยู่แล้วที่เขาจะยุบสภามัน มัน มันยังไม่ใช่สิ่งที่จะเอามา ยุบสภาเนี่ยโอเคนะเพราะว่าขณะพรรคประชาชนยังบอกว่านู่นหลังอีกสี่เดือนหลังแถลงนโยบาย ทีนี้เรามาดูล่าสุดก่อนว่าเพื่อไทยจะเอายังไง นะ นี่มาแล้วครับเพื่อไทยเช้าวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่คุณภูมิธรรมมาแล้ว เขาเดินหน้าเขาไม่สนใจ เดินหน้าคุณภูมิธรรมมาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ ดูนะ จับสัญญาณนะประชาธิปัตย์มานะ เดชอิดมานะ อ่านะ นี่น่าจะเลขากฤษฎีกาคุณสรวงศ์จากเทียนจากเพื่อไทยมานะสรวงศ์มาก็มาอีกแล้วล่ะอืม อ่านี่มานะรัฐมนตรีนะ มานะอ่านี่ก็จากเพื่อไทยก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับโอเคนะทีนี้เอ่อ แล้วคนที่ไม่มาล่ะ <laughs> เช้าวันนี้คนที่ไม่มาเนี่ยเขากำลังต่อรองอยู่เขาเลยไม่มาประชุมไง นะ เล่นตัวหรือเขาจะย้ายแล้ว มันยังไม่จบเท่านี้อ่ะดูนะ เมื่อวานนี้ตอนที่เพื่อไทยแถลงจับมือขั้วเดิมเนี่ยพรรคกล้าทำก็ไม่ไปนะคุณสุชาติก็ไม่ไปนะ นะ ทีนี้เช้าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมครม.นัดพิเศษมีรัฐมนตรีแจ้งลาถึงเจ็ดคน รัฐมนตรีที่แจ้งลาเนี่ยก็มาจากพรรคที่เป็นข่าวนี่แหละครับหนึ่งครับ เอ่อ ดรแหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์เห็นไหมจากกล้าทำก็ไม่มา สมศักดิ์เทพสุทินก็ไม่มานะครับ สมศักดิ์เทพสุทินก็ไม่มา แปลกๆนะว่าคุณสมศักดิ์แกก็ไปแกก็ไปได้หลายที่เหมือนกันนะคุณสมศักดิ์ก็ไม่มานะแต่อาจจะติดภารกิจอะไรก็ว่าไปไม่รู้คุณอรรถกรรัฐมนตรีเกษตรอันนี้กล้าทำก็ไม่มานะ คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังอันนี้ไม่ได้มาอันนี้ก็คงไม่ได้มีปัญหาเลยไหม คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ไม่มาเห็นไหม คุณสุชาติก็ไม่มา คุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยคุณอัครานะ ก็ไม่มาเห็นไหมครับ คุณสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ไม่มาเห็นไหม มันก็บอกอะไรได้พอสมควรนะคือไม่มาเพราะว่าจะไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งแล้ว หรือไม่มาเพราะว่ากำลังต่อรองกันอยู่หรือไม่มาเพราะว่าติดภารกิจจริงๆเข้าใจไหม ทีนี้ เออข่าวตอนนี้มันออกมาว่าพรรคภูมิใจไทยตั้งได้แล้วมาฟังคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ล่าสุดคุณภูมิธรรมบอกว่าฝันกลางวันหรือเปล่า ฝันกลางวันหรือเปล่า ฝันกลางวันหรือเปล่า คุณภูมิธรรมพูดแบบนี้ก็เหมือนกับว่าจะมีไพ่ในมือนะเออ จะมีทีเด็ดในมือเหมือนกัน แต่ว่า คือคล้ายๆกับว่า คล้ายๆกับว่าตอนนี้ผมเดานะ เพื่อไทยเนี่ยอยากจะดูหน้าไพ่ของภูมิใจไทยให้หมดก่อน ว่าภูมิใจไทยจะเล่นแบบไหนจะทำยังไงเอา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 ไพ่มากลางเลย แบมาก่อนเลยว่าลุกกันยังไงเดินเกมกันยังไง ให้เดินเกมไปก่อนเพราะสภายังไม่เปิดเลย นะของแบบนี้คืนเดียวก็พลิกได้คุณผู้ชมฟังผมดีนะ ของแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ เพราะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของแบบนี้คืนเดียวก็พลิกได้ นะ มันพลิกได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโดยทรงเพื่อไทยเนี่ยเขารอดูภูมิใจไทยก่อนว่าเฮ้ยจะมาลูกไหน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 ทีนี้พอถึงเวลาเขาอาจจะแก้ลำทีเดียวเลย แบบ อารมณ์แบบพลิกกันนาทีสุดพลิกถือว่าวันพรุ่งนี้โหวตนายกอ่ะดีไม่ดีนะราคาเนี่ยอันนี้เราพูดสไตล์ไอ้ฟุตบอลนะราคาเนี่ยมันจะวิ่งไปจนถึงคืนสุดท้ายอ่ะ หรือดีไม่ดีราคาเนี่ยมันจะวิ่งไปจนถึง ช่วงสิบนาทีสุดท้ายก่อนโหวตนายกนะ ปีนี้หลังอย่างนี้ดุเดือดแน่ เพราะฉะนั้น ราคามันจะสวิงมาก นะตลาดเนี่ยมันจะแบบโอ้โห สะพัดอะนะครับมาจะงูสิงงูเห่างูจงอาง งูลิ้นสองแฉก โอ้โหงูนี่มันจะแบบ นู่นน่ะคุณผู้ชม ดิวมันจะไป พลิกกันจนถึงขั้วสุดท้ายเพราะมันจะวางไพ่กันมันจะวางราคากันไม่มีใครยอมใครหรอกอ่ะฟังนะ เพราะตอนนี้เพราะนั้นตอนนี้มันเป็นเรื่องของการชิงกระแส เสี่ยหนูก็ แบนหมดหน้าตักเลยว่าอยากเป็นนายก พรรคภูมิใจไทยอยากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอันนี้เขาแสดงออกแล้ว เขาแสดงออกนะแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปตัดสินเนี่ยมันยังไม่ได้เลือกเลยนายกอ่ะนะโอเคนะทีนี้มาดูภูมิธรรมผมจะให้ฟัง แกเหมือนกับแกมีไพ่เด็ดนะเหมือนแกรู้อะไรบางอย่างแล้วก็เอ่อ เอ่ออะไรอ่ะแกบอกว่าเสี่ยหนูฝันกลางวันอ่ะมาดูนะอ่ะ
ไปถามพรรคประชาชนยัง
เห็นไหม
พรรคประชาชนยังไม่ได้บอกว่าจะจับมือกับภูมิใจไทยนะ พรรคประชาชนเพียงเสนอเงื่อนไขแล้วก็ยังไม่ปิดเงื่อนไข ผมว่าพรรคประชาชนรอจนครบถ้วนทั้งหมดก่อนตัดสินใจ
ใช่ครับพรรคประชาชนรอฟังหมด
แล้ว ถามว่าถ้าพรรคประชาชนจะตัดสินใจ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยใครมีความเหมาะสมที่จะร่วมมากที่สุดสำหรับพรรคประชาชน แล้วถามว่าที่พรรคประชาชนรวมที่ที่พรรคภูมิใจไทยรวมสองร้อยแปดสิบเนี่ยคือเอาพรรคประชาชนไปรวมด้วย โดยที่เขายังไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะร่วมเนี่ย อันนี้มันเป็นการ โปรแกนดาป่ะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า วันนี้ ผมยังเชื่อว่า พรรคประชาชนต้องใช้เหตุใช้ผล ใช้การตัดสินใจอย่างเต็มที่และผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะรีบตัดสินใจอะไร เพราะข้อเสนอ ที่เสนอมาสำหรับพรรคเพื่อไทยก็ ไม่มีอะไรที่ขัดข้องหมองใจกันได้เพราะว่าทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่อง ประชามติก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็เคยเป็นประธานที่ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะนั้น ผมว่าพรรคประชาชนคุยกับพรรคเพื่อไทยง่ายกว่าคุยกับพรรคภูมิใจไทยมั้งลองไปถามพรรคประชาชนดู
แล้วตอนนี้
เห็นเมื่อวานคุณช่อก็พูดไว้แล้วนี่ว่า อยากให้ลืมเรื่องอื่นๆแล้วก็อยากให้ร่วมมือกันเพื่อจะเอาเรื่องนี้มาแก้ปัญหาให้ได้ซึ่งพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ตอบปฏิเสธเลย
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยไปคุยหรือยังครับ
ตอนนี้ได้มีการติดต่อกันบ้างแล้วครับ
จะคุยกันง่ายไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แยกกันไม่ลงรอยเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่
ก็วันนี้ปัญหาเรื่องประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นการไม่ลงรอยกันแล้วพรรคประชาชนลงรอยกับพรรคภูมิใจไทยเหรอ แล้วเรื่องเขากระโดง คือวันนี้ พรรคภูมิใจไทยพูดได้ทุกเรื่องเพราะมีเรื่องที่ตัวเองต้อง ต้องจัดการซึ่งเป็นเรื่องความห่วงใยทั้งมาส่วนมากด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามเรื่องสวหัวสว ถามว่าพรรคประชาชน ยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้หรือครับ
ที่ว่าเริ่มคุยกันแล้วฮะตอนนี้จะเริ่มคุยจริงจังเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
ที่บอกว่าเริ่มคุยกับพรรคประชาชนแล้วเนี่ยฮะจะไปเทียบเชิญอย่างเป็นทางการอะไรยังไงครับ
โอ้ยการเมืองมันคุยกันให้จบก่อนไอ้นั้นทีหลังสุดอะประกาศตรงนั้นก็เสนอชื่อเข้าได้เลย
แล้วตอนนี้คืบหน้าเท่าไหร่
กดดันตัวเองไหมคะเพราะว่าทางฝั่งภูมิใจไทยเขาก็ชูตั้งโต๊ะ ว่าพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีขณะที่เราก็ยังที่จะ ถูกที่จะมารวม
ไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว พรรคภูมิใจไทยกำลังพยายามประกาศตัวเองเพื่อเป็นที่ให้ด้วยคนอื่น เราเป็นรัฐบาลแล้วถ้าวันนี้ตั้งรัฐบาลได้เนี่ยตามกติกากฎระเบียบทั้งหมดเนี่ย รักษาการรัฐมนตรีต่างๆถูกตัดออกหมดเป็นรักษาการโดยไม่ได้เป็นรักษาการแล้วเป็นรัฐมนตรีตามกฎระเบียบข้อรัฐธรรมนูญ